ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูล88 ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเสียเรียกพ่อ แอดไลน์ไปได้ที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้ป๋าจุนสะดือจุนจะพาพบกับคู่เด็ดระหว่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์พบกับดาร์บี้เคาน์ตี้ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเวลา 02.45 น.ทางด้านทีมเจ้าบ้านเอง แม้ว่าจะไร้พ่ายในลีกมาถึง 9 เกมติดต่อกันนะครับ แต่ถ้าดูจากฟอร์มมองว่ายังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นัก ส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้เอง ฟอร์มภาพรวมในลีกช่วงหลัง ถือว่าค่อนข้างดูกระเตื้องขึ้นมาพอสมควรอยู่เหมือนกันครับ เกมนี้มองว่าไม่น่าง่ายนักเท่าไหร่ที่จะลุ้นให้เจ้าบ้านเก็บ3แต้มนะครับ ป๋าจุนสะดือจุนฟันธงมงและเชียร์ดาร์บี้เคาน์ตี้มีโอกาสชนะมากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ @spp88 หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ